ทำแผ่นยางเนี่ยนะครับเขาจะตวงว่าจะกี่ลิตร
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับลักษณะยกตัวอย่างว่าถ้า4 ลิตรเนี่ย
ฮะ
มันจะเหลือมา3 ลิตรหรือ3 ลิตรครึ่งต่อ 1แผ่น
ใช่ใช่
ยกตัวอย่างตรงนั้น
อ่า
นะครับที่คนตัดบอก
ครับ
นะครับตรงนั้นก็บอกว่า มันเป็นไปได้อย่างไร
อืม
ไม่น่าเชื่อนะครับตรงนั้นคือถือว่าคุณภาพในน้ำยางเนี่ยมันเข้มข้นขึ้น
ครับ
นะครับพอไปผสมแล้วเนี่ยในน้ำหนักในแผ่นยางนี่เพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับอันนั้นคือส่วนหนึ่งที่คนตัดยางก็ได้คำแนะนำจากท่านรองหมึกเนี่ยเป็นมือคนตัดยางมาก่อนมาเข้าเป็นมือตัดยางมาเข้าก่อน
ครับ อืม ครับ เป็นมือเลยฮะ คุกคีเลย
คุกคีเขามีเจ้าของสวนยางแล้วก็ตัดมาเอง
เดี๋ยวไปถามท่านรองหมึก
นะครับ
ครับ
แล้ว เวลาท่านเอาไปใส่ที่ต้นเนี่ยเว้นระยะ หลังจาก หน้าฝนกับปลายฝน แล้วหลังจากนั้นต้องดูแลอะไรต่อไหม
ก็ไม่ต้องแล้วครับก็แค่กรีดตามปกติจนกว่า จะปิดหน้ายางครับ
อ๋อ
ประมาณสักปีใหม่หรือตรุษจีนประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วหน้ายางนี้เราหลังจากที่เราปลูกมาแล้ว7 ปีก็สามารถกรีดได้ทุกวัน
ครับทุกวันฮะ
ทุกวันใช่ไหม
ครับ
กรีดช่วงเวลาไหนครับ
ช่วงประมาณส่วนมากจะเป็นตีหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ ต้นไม้เนี่ยต้นยางเนี่ยหยุด การเจริญเติบโตแล้วก็หยุดเกี่ยวกับการปรุงอาหารนะครับเพราะน้ำยางจะไม่นำไปเลี้ยงใบ
อ๋อ ครับ
ครับเพื่อจะปรุงอาหารถึงพอกรีดปั๊บ
อันนี้ถือว่าเปิดเผยไปหมดแล้วนะ
ครับ
ต้องกรีดตอนประมาณตี 1
ครับเที่ยงคืนตีหนึ่งได้ครับเพราะว่าช่วงนั้นอากาศจะเย็น
ตี 4ได้ไหม
เพราะต้นยางนี่ชอบอากาศเย็น
อ๋อ ครับ
ถ้าอากาศจะร้อนมากเนี่ยทำให้การไหลของน้ำยางเนี่ยไม่ดีหน้ายางแห้งไว
เท่ากับตอนเช้ากลางวันนี้กรีดไม่ได้ผล
ไม่ได้ผลครับ
มีน้ำยาออกมาเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ผล
ครับ ไม่ได้ผล
ต้องหลังจากตี 1ไปแล้ว
ครับเที่ยงคืนไปแล้วถึงจะดีครับ
อ๋อ ครับอย่างนี้ตั้งแต่เที่ยงคืนก็ออกจากบ้านไม่เข้าแล้วเข้าเช้า
ครับ
เข้าเช้าเลยนะไปสวนยาง
<laughs> กินข้าวเช้าพอดี
ไปสวนยางเลยนะ
<laughs> ครับ
บอกทางบ้านเลยบอกไปสวนยางอย่างเดียวเลยดีนะเดี๋ยวผมต้องกลับไปปลูกมั่ง <laughs> ผมจะได้ออกจากบ้านประมาณเที่ยงคืนไปกรีดยาง <laughs> ไปกรีดยางตอนนี้เวลาเอาไปขาย เราได้น้ำยางแล้วเวลาไปขายไหนครับหรือเขามารับ
ต้องเป็นแผ่น ต้องทำออกมาเป็นแผ่น
ต้องทำเป็นแผ่นก่อน ทำที่นี่เลยฮะ
ทำที่นี่
มีแท่นพิมพ์มี
มีแท่นพิมพ์
อ๋อ
ก็ในเชิงที่ขายก็มีสองรูปแบบ
ครับ
รูปแบบคือทำขี้ยางใส่ถ้วย
อืม
อีกรูปแบบคือทำแผ่น
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ทำสองรูปแบบแต่ในส่วนต่างๆแล้วเนี่ย ในใส่ถ้วยเป็นขายขี้ยางตรงนั้นเขาจะไปทำยางแท่งแต่ยางแผ่นนี่ต้อง
ครับ อ๋ อ
ทำยางก้อนแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศนะคือส่วนนี้
อืมครับ ราคาครับราคา
ราคาครั้งสุดท้ายที่ไปขายร้านค้าไม่ใช่ไปขายในกลุ่มนะครับ
ครับ ครับ
ก็อยู่ที่ราคาที่53 บาท
53 บาทอันนี้ถือว่าดีหรือไม่ดี
ไปเทียบเมื่อปีที่แล้วไม่ได้
ไม่ได้เลย
นะ มันเงินหล่นหายเนี่ยมันไม่ต้องไปหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย112
อืม
บาท100 กว่าบาท
ครับ ฮะ
ถามว่าไม่ต้องไปหักอะไรเลยทำยางแผ่นหนึ่งไม่ต้องไปหักอะไรเลยจากที่เหลือ50
ฮะ
บาทเนี่ย
ครับ
คนตัดเนี่ยได้40
ครับ
ใช่ไหมสมมุติเงิน50 บาทเนี่ยคนตัดได้
ครับ
40% ผมได้ 60% ไม่ต้องไปหักอะไรเลย
อืม
ไม่น่าเชื่อยางแผ่นหนึ่ง112แล้วมาเหลือ53 แล้วก็ไม่ต้องไปหักอะไรเลยค่าใช้จ่าย ลูกน้องผมเนี่ยที่เคยมาตัดยางเนี่ยมีรถป้ายแดง
นี่ คนกรีดยางนี่ 40% นะ
40% ลูกน้องกรีดยางเนี่ยมีรถป้ายแดง
40%
โอ้โห
แต่พอยางลงปั๊บรถยึด
ฮะ
ไม่มีเงินผ่อนรถ
ไม่เงินผ่อนรถ
ตายแล้ว
นะครับแล้วก็ราคาสินค้าการเกษตรก็ขึ้น
ใช่และตอนนี้มาเจอผลิตภัณฑ์ของดาวปูแดง
ก็
ต้นทุนก็จะน้อยลงแล้ว
พอยางเราดีพอดี
ครับ ครับ
น้ำยางออกดีราคาก็ถูกพอไปได้
ฮะ
คนตัดยางก็ยังพอยิ้มแย้มแจ่มใสได้บ้าง้
โอ
นะครับดีถ้าดาวปูแดงมันมาช่วยนี่ ก็ต้องให้ไปทำหน้าที่อื่นอีกต่อ นะครับก็ต้องคงโค่นต้นยางถ้าเห
ทำฟืนแล้ว
ลือสมัยก่อนนี่ก็เหลือ20 บาทนี่ก็ต้องโค่น
โอ้โห
นะครับปลูกใหม่
แล้วต้นหนึ่งนี้อายุยืนกี่ปี
ต้องถามท่านรองมืออาชีพ
กี่ปีครับท่านลองมือ
ประมาณ20 ปีฮะ
โอ้ยืนเหมือนกันนะ
ครับถ้าฝีมือในการกรีดดีแล้วก็
ครับ
ปุ๋ยที่ใส่เนี่ยมีคุณภาพ
และต้นเราไปทำอะไรได้ถ้าเรา
ต้นแล้วก็ขายลงไม้ฟืนหรือไม่ก็ไม้ที่เขาแปรรูป
อ๋อไปแปรรูปต่อไปข้างหน้า
ครับ ครับ
ที่ผมสังเกตเห็นเนี่ย ผมมองดูว่าธรรมชาติช่วยธรรมชาติก็คือ ผมเรียกแผลแล้วกันเขาเรียกหน้ายางหรืออะไรนะ
ครับ ครับ
ความเป็นสีของหน้ายางเวลากรีด ที่ท่านบอกว่าใช้ยางเคมี
ครับ
ครับ
ถ้าที่เห็นในทีวีก็ตอนนี้ก็จะเป็นเนื้อออกแดงๆ
ครับ
ออกคล้ำๆด้านๆ
ครับ
แต่พอใช้อินทรีย์เสร็จเรียบร้อย
หน้าก็ใส
หน้าใสเป็นผิวไม้เลยนะ
ครับ ครับ
อันนี้ไม่ได้เอาทาสีให้ผมไปดูนะ
มันมีที่มาที่ไป
ของแท้ๆเลย
ฮะ
มันมีที่มาที่ไปบังเอิญสมาชิกอบต.ของแก่งแมวเนี่ย
ครับ ครับ
เขาตัดยางเนี่ยสองคนผัวเมียเนี่ย
ครับ
ไม่น่าเชื่อเขาใช้เคมีอยู่เนี่ยก่อนที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ฮะ ครับ
เขาได้เนี่ยสูงสุดประมาณ60 กว่าแผ่น
ครับ
พอเขาเริ่มเอะใจในแผ่นดินของเขาที่ในสวนยางทั้งหมด
ครับ
เขาก็เลยมาหันใช้อินทรีย์
ครับ
นะครับเพื่อให้แผ่นดินเนี่ยมันกลับมาเหมือน
ฟื้นฟูขึ้นมา
ฟื้นฟูขึ้นมาใหม่
ฟื้นขึ้นมาใหม่
เหมือนดินป่า
นะครับเหมือน
ครับ
อะไรเงี้ย
ดินป่า
ครับ
ผมก็ไม่ค่อยเชื่อเขาหรอกแต่ไปเชื่อเขามานั่งคำนวณว่าเขาเนี่ยเป็นคนแบกปุ๋ยไปใส่เองเป็นคนขีดเองเป็นคนทำเองทั้งหมดแต่เขายังมีจ้างคนอื่นอีกนะ
อืม
ของเขาเนี่ยตัดตามคนผมเมียประมาณวันหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
บวกลบ100 แผ่นขึ้นลง
อืม
จาก60ขึ้นไป100 แผ่นก็ไม่น่าเชื่อ
ครับ
นะครับพอเขามาใช้อินทรีย์แล้วเนี่ยเขาบอกว่าพื้นที่เขาเนี่ยกลับมาเหมือนเดิม
ครับ
มีไส้เดือน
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 อ่า
แล้วธรรมชาติดินเนี่ยจะกลับมาเหมือนโบราณโบราณ ผมก็เลยตามเขาไง
ต้องมีชีวิต อ่า
ผมเลยตามเขาพอตามเขาเอามาใส่ครั้งแรก
ครับ
ลูกน้องบอกว่าใส่ข้างหน้าก็ต้องดาวปูแดงอีกแล้วเป็นปุ๋ยอินทรีย์ไม่ใส่เคมี
โอ้ เอะใจแล้วทีนี้
เอะใจแล้วก็เลยก็มาเป็นดาวปูแดง
เอาลอง อีกรอบหนึ่ง
ก็ลูกน้องต้องการขัดใจไม่ได้คนทำเงิน
<laughs> เจ้านาย
คนทำเงินขัดใจไม่ได้ครับเขาก็บอกว่า
<laughs> อ่า
มันเปลือกนิ่มแล้วไม่ค่อยเป็นโรคนะครับก็อยู่ที่ฝีมือเขาด้วยในจุดดูแลง่ายครับตอนนั้นเขาเรียกร้องแล้วถูกด้วย
อืม ดูแลง่ายด้วยดูแลง่ายด้วยโอ้ ครับ ครับ
ถูกด้วยครับถูกกว่า
ครับ ปุ๋ยเคมี
ซื้
ครึ่งต่อครึ่งครับตอนนี้ราคา
อ ไม่ใช่ครึ่งต่อครึ่ง 3 ลูกต่อ 1 ลูก
3 ลูกต่อ1ลูกครับ
3 ลูกต่อ 1ลูก
เพราะของเราเนี่ยราคาขายอยู่แค่490บาท
นะครับทีนี้ในการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยหนึ่งก็คือเพิ่มผลผลิต
ครับ เพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน
ลดต้นทุน
โตไวขึ้น
ก็ในส่วนต่างๆก็ตามมาเยอะลดต้นทุนเวลาขายก็ได้เงินเยอะอีก
เพิ่ม ได้เงินเยอะได้เงินเยอะแต่ต้นทุนน้อยก็
ได้เงินเยอะ ต้นทุนน้อย
กำไรมากขึ้น
กำไรมากขึ้น
ครับ
ก็พออยู่ได้ 50 บาท
และที่สำคัญก็คือดิน ความเป็นธรรมชาติ
ต้อง นั้นธรรมชาติมากธรรมชาติมากธรรมชาติมากดีดีมาก
ความเป็นธรรมชาติดีมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงจากเกษตรกรที่ใช้จริงๆนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมีน้องพาไปกรีดยางดูจริงๆว่าที่ผลผลิตที่คุยมาเนี่ยจริงๆไหมเนี่ยเราทำกันจริงๆเห็นจริงๆแล้วไม่มีเมค
ผมกรีดไม่เป็นแต่ถ้าลองกรีดเป็น
เดี๋ยวท่านลองเดี๋ยวท่านลองเดี๋ยวท่านลอง
แต่คนกรีดยางฝีมือ
มีอีกคนหนึ่ง
มีคนหนึ่งครับ
มีคนครับ
เขากรีดได้สวยนะ
ครับ
คน
กรีดได้ตรงสวยมาก
นี้ นะครับชุดนี้ก็อยู่ผมมาตั้งแต่เล็ก
กรีดนี่คือต้นหนึ่งก็ประมาณสัก นิดเดียวเองนะที่ผมเห็นเมื่อกี้นี่ก็เป็นประมาณสัก2
ครับ
มิล
ครับ
ถึงไหม
อย่างนั้นไป
ประมาณ2 มิล
อย่างนั้นไปดู
นะ
ให้เขากรีดให้ดู
เดี๋ยว ช่วงนี้ครับ เราก็ต้องพักกันตรงเนี้ย ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาร่วมรายการแล้วก็ชี้ถึงความกระจ่างในวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลและการปลูกยางพารา เดี๋ยวช่วงหน้านะครับหมอรู้หมอบอก จะมีอะไรว่าอุปสรรคเนี่ยจะราบรื่นสวยงามแบบนี้จริงไหมในดินจะมีอะไรบ้างจะแก้ไขอย่างไรมีปัญหาถามมาต่อไปเดี๋ยวช่วงหน้าครับช่วงนี้ขอบคุณท่านสจ.อู๊ดครับแล้วก็ท่านรองนายกหมึกครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
วันนี้ พักกันสักครู่หนึ่งแล้วก็มาติดตามกันต่อไปครับ
เกษตรกรรมทำแล้วรวย ช่วงหมอรู้หมอบอกกับดาวปูแดง
เห็นสูงสง่าตระการตาแบบนี้นะครับอย่านึกว่าเป็นเรื่องหมูๆนะครับสำหรับยางพาราแน่นอนครับวันนี้ปัญหาและอุปสรรค มีให้ท่านได้ ค้นหาว่ายางพารา ที่ท่านได้เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ เขามีปัญหาในเรื่องของการดูแลอย่างไร ทำอย่างไรถึงจะได้น้ำยางเยอะๆทำอย่างไรถึงจะแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้และสำหรับช่วงนี้ครับ หมอเชนรออยู่ครับ หมอรู้หมอบอกเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วแก้ไขกันอย่างไรเกษตรกรทำมาหมอเชนต่อไปครับไปเลยครับ
มาแล้วครับมาแล้ว เกษตรกรก็มาแล้วหมอเชนก็มาแล้วเอ้ามากันแล้วก็มารวมเด็ดปัญหาเรื่องยางพาราที่พี่น้องเขาแม่คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเอางี้เลยแล้วกันพี่คนแรกพี่เขาเป็นเจ้าของสวนยางมือใหม่ไปฟังคำถามกันเลย
การเตรียมดิน